โอเคมาวันนี้อยู่กับ Dayzxc รอบหนึ่งกับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Guts and Blackpowder เหมือนเดิมนะ ซึ่งคือปกติผมก็มาเล่น map นี้เป็นแบบประจำอยู่แล้วเป็นแบบเกือบทุกวันอยู่แล้วนะ แล้ววันนี้อ่ะพอผมเข้ามาโอ้ยเคียแม่งเสียงดังเว้ยนึงนะ เออแล้วพอผมเข้ามาใช่ไหมผมเจอ map นี้เว้ยไม่คือเป็นด่านเนี้ยเออเป็นแบบ map ใหม่ของเขาอ่ะเออซึ่งมันเหมือนอยู่แถวรัสเซีย ไม่น่าจะเหมือนแหละเมื่อกี้กูได้ยินภาษาแล้วเป็นแบบรัสเซียโดยตรงเลยนะ ซึ่งเมืองที่เราอยู่น่าจะเป็นเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมั้งดูจากสภาพแล้วเพราะ มอสโกมันจะดูกว้างกว่านี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าแบบนี้ อะไรนะ คือ trade เนี่ยอ๋อ เราสามารถซื้ออะไรต่างๆได้ อ๋อ โอเคไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนะซึ่งดูแล้วค่อนข้างที่จะเราต้องป้องกันทั้งสี่ด้านเลยแล้วอันนี้มันจะมาเป็น wave นะนั่นแหละซึ่งผมก็จะมาลองเล่น map ใหม่คือกูไม่มีคอนเทนต์นะใช่แล้ววันนี้2-4 ทุ่มคือถ้าท่านผู้ชมติดตามผมมานานก็น่าจะรู้ว่าผมนอนดึกแต่ว่าผมนอนล่าสุดผมนอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ 2-4 ชั่วโมงต่อวันนะซึ่งมันทำให้เกือบตายนะครับคือผมลงสภานักเรียนด้วยไงผมก็เลยแบบงานยุ่งมากทั้งทำโปสเตอร์พักทั้งตัดต่อคลิปคือกูตัดต่อเป็นแบบไอ้เหี้ยกูเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวในพักไงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหม นะครับอยู่ม.5 ก็งี้ครับน้องๆชีวิตม.5 อันแสนอยากตายของกูนะฟังจากน้ำเสียงก็รู้สึกว่าไม่มีแรงแล้วไอ้เหี้ยวันนี้กูแม่งง่วงมากนะแต่เราก็มาเติมเต็มพลังด้วย Guts and Blackpowder ใช่ไหมเพื่อน โอเคไปครับพร้อมพร้อมพร้อมตั้งรับตั้งรับยังไงตรงนี้ทำไมตรงนี้มันป้องกันหนาคนอื่นวะ อย่าบอกนะตรงนี้แม่งบุกมาหนักสุด ดูแล้วคงจะงั้นแหละมานี่มานี่มานี่ มานี่ ปึ๊บ มาครับลุยกันยาวๆไว้ท่านผู้ชมลุยกันยาวๆครับจังหวะนี้เอ้ยไอ้ถุงมันถุงอะไรอะเมื่อกี้เฮ้ยผมต้องเก็บเงินไปซื้อมันเหมือนมีอาวุธใหม่อันนั้นอยู่นะ อาวุธที่แบบ เป็นดาบอะคล้ายๆดาบแต่มันใช้แทงอะ อู้เชีย bomber ชิบหายแล้วเพื่อนถอย ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย bomber มามันอันตรายเดี๋ยวป้อมกูก็แตกหมดฉะนั้นเนี่ยกูขอทำการ reload ด้วยกันนะเป้าหมายของ map นี้ก็เป้าหมายของคราวนี้ไม่มีอะไรมากครับผมต้องการซื้ออาวุธใหม่นะแต่ดูก่อนว่าจะทำยังไงคือเพิ่งเข้ามาแล้วกูเพิ่งคิดคอนเทนต์ว่ากูควรอัด นี่คอนเทนต์ใหม่เอ๊ะคอนเทนต์ไหนที่อะไรอาวุธใหม่เนี่ยที่ไอ้หมอนี่ถือเนี่ยมันจะเอามือนึงไขว้หลังไว้แล้วก็แบบ แล้วก็แทงจ้วงอ่ะอยากได้ครับผู้ชมผมอยากลองอยากได้ เหี้ยน่าได้ชิบหายเลยแต่จังหวะนี้ต้องทำการฟาร์มก่อน ฟาร์มรัวๆครับฟาร์มรัวๆนะ
2 seconds later.
โอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยผมเก็บได้แล้วท่านผู้ชมผมเก็บได้แล้ว สวยมาครับฟันฟันฟัน ฟันฟันโอ้ยตรงนี้แม่งบุกมาเยอะชิบหายเลย เอาไงมึงเอาไงมึงบุกมาได้ไหมเนี่ย เอา บุกมาได้ไหมเนี่ย Dang it bro เมื่อกี้มันน่าจะไม่ใช่บั๊กนะแต่น่าจะแบบเหมือนเจอน้ำมนต์อะไรมั้ง โอเคโอ้เชี่ยกูโดนข่วน เหรอวะไม่รู้ดิปึ๊บมาอีกเงินเงินเงินเนาะอู้หูเกือบเอ้ยกูเกือบโดนขวานจามหน้าแล้วเมื่อกี้ อึบอึบ อึบอึบอึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบมานี่มานี่มานี่ มึงนี่มานี่โอ้เชียแล้วไงเชียแล้ว สวยเพื่อนยิงยิงยิง โอ้เวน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 มัน มึงอะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึง ตายซะมึง ใช้ดาบไม่ได้แล้วก็ต้องใช้ปืนนะ bomber ตรงนั้นไงผมเห็นโอ้เชีย แม่งวิ่งมาเลยอ๋อมึงจะทำอะไรกู เพิ่ง reload เนี่ยไอ้เหี้ย โอ้เชียโอเคไม่น่า work ละใช้ปืนไม่น่า work จังหวะนี้ดาบล้วนๆดาบต้องเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ดาบนะหมดแล้วเหรอ ไหนวะพ่อค้าเกวียนน่ะมันต้องมาดิ ไหนพี่อยู่ไหน อ๋อยังมาอีกเหรอยังมีอีกเหรอ อ๋อ ไอ้กูนึกว่าแม่งจะหมดแล้วโอเคมา reload ก่อนนะครับเราทำเป็นตัวถ่วงเว้ย รอเพื่อนนะครับรอเพื่อนให้จัดการแล้วเราค่อยเสริม หมดแล้วเหรอ ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ
Стой! Смирно! Мне нужно тебя
หมดแล้วไง โอเคพี่มีอะไรให้ผม trade บ้างตอนนี้ผมมีอยู่15สิ่งที่ผมอยากได้คือ เดี๋ยวว่ากูดูผิดอันแป๊บนึงนะมี bandage อันนี้คืออะไร
Картечь хороша против мертвецов.
นี่คืออะไรครับผู้ชม
Она вам пригодится.
Already ordered this คืออะไร lamp lighter เป็นไฟฉายเหรอ ตอนแรกผมนึก เชี่ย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  dang it เอ้า
Вам пушку, она мощная.
เอ้า
Но знали бы вы, как сложно было
ไอ้เหี้ย dang bro dang it เดี๋ยวตอนแรกผมนึกว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวเมื่อกี้อ่ะมันคือ อาวุธนี้เว้ยไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่แบบผมอยากได้นี่แบบไอ้นี่เนี่ยอยากได้ไม่ที่แม่งแบบเสียบจ้วงจ้วงเนี่ย แต่กูดูแล้วน่าจะต้องซื้อมันต้องเติมอะไรสักอย่าง เหรอวะหรือว่ากูดูรอบไม่รอบคอบพอไม่รู้รอไอ้พ่อค้าเกวียนมาก่อนคลิปนี้น่าจะสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะ โอ้โหไอ้เหี้ยอึดซะด้วยมาโอเคซึ่งไอ้อาวุธนั้นผมอยากได้อะผมต้องเอายังไง how to get it มันคืออะไร อันนี้มันเป็นแท่งเสียบไอ้เนี่ยมันเป็นแท่งแบบยัดลูกกระสุนปืนใหญ่อะโอ้เชียโอเคสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วมาเพื่อนมาเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยเอง โอเคกูตายไอเวน แจ้งอิด
10 seconds later.
โอเคมาตอนนี้ผมอยู่หน้าซื้อของของเกมแล้วนะซึ่งเอาตรงๆคือผมแทบไม่เคยมาตรงๆคือแบบเวลากูเล่น Guts and Blackpowder กูไม่แทบไม่สนอะไรเลยกูเล่นตามมีตามเกิดนะครับแต่คราวนี้ผมขอเปลี่ยนแปลงนะขอวิวัฒนาการตัวเองหน่อยนะซึ่งผมสนใจไอ้นี่เว้ยมันจะเหมือนเป็นแบบเป็นปืนแบบลูกซอง double shotgun อะไรวะ ไหนวะนี่เนี่ยอันนี้น่าสนใจเว้ย แต่ว่าดูก่อน เพราะว่าผมเนี่ยเห็นอันนี้เว้ย มันเหมือนเป็นอาวุธเดียวมั้งที่ผมเหมือนเห็นอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่อันเดียวกันไหมกับที่เป็นแบบ ไอตัวนั้นน่ะที่มันไอที่มันตัวอัปเดตใหม่ที่มันถือนั่นน่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอไปศึกษาดูก่อน แบบคือศึกษาดูแหละแต่เพียงแค่ไม่มั่นใจเฉยๆนั่นแหละ โอเคมาอาวุธที่ไอตัวนั้นมันใช้ไปก็คือ Big Saber ไม่ใช่ Big Saber Heavy Saber นะครับ ดาบใหญ่เว้ย ดาบหนักดาบใหญ่นะครับผม ซึ่ง มันใช้ยังไงนะนึงนะ กดตัว X มันต้องกดท่าอะไรไหม อ๋อ นี่คือเป็นการค้างไว้แล้วก็จ้วง ปุ๊บ โอเค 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 ถ้าคือมันต้องดูทิศทางไงนะโอเค เดี๋ยวผมขอลองดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ต้องลองจ้วง ต้องลองจ้วงดูนะ คือแบบอัปเดต Guts and Blackpowder แบบหรือว่าแบบเกมเป็นอะไรกูไม่สนเลยเว้ย กูไม่เคยซื้อไม่เคยอะไรเลย เงินแบบพวก700 800ฟังกูเหมือนเสียไปนั่นเป็นเงินที่กูเก็บมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ กูเก็บมาตั้งแต่เริ่มเกมแบบไม่ซื้อหาอะไรเลยเพราะกูแบบไม่ค่อยสนอะไรกูเล่นไปตามมีตามเกิดนะ นั่นแหละนะโอเค ไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้ใช้ไอ้สัตว์ bomber แม่งระเบิดอัดคาหน้ากูโอ้โหมากพี่ผมรักพี่นะ ขอบคุณมากครับ thank you sir thank you mate
1 hour later.
มาเนี่ยไอ้เหี้ยมันนี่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 สวยสวยงามสวยงาม ปึ๊บ มามามากูพร้อมสอยอ่ะ เอาไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเน็ตกูก็ยิ่งไม่ดีด้วยเอา ปึ๊บมานี่มานี่ มานี่ เฮ้ยทำไมผมฟังไม่ค่อยโดนวะอย่าบอกว่าเน็ตกูกากอ่ะเอา เฮ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย Dang bro โอเคก็เอาเป็นว่าอาวุธนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ คือแบบว่ามันดีกว่า saber ปกติ เพราะแบบระยะมันหวังผลได้ดีแหละมั้ง คือตอนแรกผมนึกว่ามันจะ one shot ตายนะ แต่จริงๆ คือมันแบบ two shot นะ two shot ตาย แต่ก็ดีกว่า saber แล้วกันนะ เพราะ saber มันต้องประชิดกว่านี้ อันนี้คือแบบอย่างน้อยผมพอแบบ ปล่อยระยะได้อยู่นะ ก็โอเคนะคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้คือกูไม่มีอะไรมากหรอก เพียงแค่แบบอยู่ดีๆกูก็หาคอนเทนต์เอาเลย <laughs> นะโอเคไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดที่ใหม่สำหรับวันนี้แล้วลิ้นกูพันตลอดเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันมาเจอกันที่ใหม่ครับผมแม่งลิ้นกูแม่งสุดยอดจริงๆไอ้เหี้ย